นี่ตอนนี้อยู่ที่สวนจตุจักร มาซื้อ อาหารแล้วก็ของใช้ให้ลูกๆ แล้วก็มายืนรอแท็กซี่ชาติกว่าแล้วแท็กซี่พ่อมึงตายเรียกคันไหนแม่งก็ไม่ไป เปิดไฟว่างแต่แม่งไม่จอดนะดู โอ้โห ให้ตายเถอะ กูยืนรอนานนานของก็เยอะด้วยดิ มันหนักที่จอดรับน้ำมอไซค์ตุกๆเรียก150ไปแค่นี้นะจ๊ะจากสวนไปอินธรรมระ47ซึ่งมันใกล้มาก แล้วก็รถมันไม่ได้ติดเลย นะ นั่น ว่างนะแต่แม่งไม่จอดเดี๋ยวลองดู นี่ มาแล้วตรงโน้นคันหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูนะ อ่ะ พี่ไปอินธรรมระ47ค่ะ อ้าว เห็นปะแม่งไม่ไปไอสัตว์ พ่อมึงตาย เรียกมาเป็น10 คันแล้วนะ มึงจะไปหาพ่อมึงเหรอ แม่ง ยืนคอยต่อไป เมื่อยก็เมื่อย เหี้ยเอ้ย